เช็คแบตเตอรี่มือสองครับ หน่วยใดมันมีไฟแรงบ่เดี๋ยวไปใส่ให้ลูกค้าครับ ลองหน่วยแรกเลย ตัวนี้จะเป็นขนาด ยี่สิบสี่ เซน ไฟตัวใดนี่ สิบสอง โวลต์ สามสิบ เอากด test เบิ่งค่าสตาร์ท ตัวนี้ สองร้อยแปดสิบห้า ซี ซี เอ น้อยอยู่ เดี๋ยวลองลูกที่สอง ตัวนี้ สิบสอง โวลต์ เจ็ดสิบหก โวลต์ โวลต์ได้โวลต์ดีอยู่ครับ เดี๋ยวเบิ่งค่าสตาร์ท สามร้อยสิบห้า แห้งอยู่หน่อยหนึ่งแห้ง เอาลองหน่วยสุดท้าย ตัวนี้ สิบสอง โวลต์ ห้าสิบแปด โวลต์ก็ถือว่าดีอยู่ อ่า เช็คค่าสตาร์ท ค่า ซี ซี เอ สามร้อยหกสิบ หน่วยนี้ หน่วยนี้ดีกว่าหมู่ หน่วยนี้รองลงมา หน่วยนี้ สามร้อยหกสิบ หน่วยนี้ สามร้อยสิบห้า ตัวนี้ สองร้อยเจ็ดสิบห้า มีหลายครับ <coughs> ตัวนี้จะเป็นแบบขวดจมครับ มือสอง ไอ้ใส่วีโก้ ใส่ฟอร์ดเรนเจอร์ ใส่วีโก้ ใส่ฟอร์ดเรนเจอร์ ใส่ หนึ่งจุดเก้า ครับ แบตเตอรี่มือสองก็มีนะครับ